เนี่ย อืมพี่เล่นอยู่พี่กำลังอัดคลิปเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมอ่ะ ใครเองเห็นไหมเนี่ย เก้า
เห็น
สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สี่
แต่การไม่ได้เกิดอะไรนะทำไมไม่ได้เสีย
ดู YouTube แหละ รักเธอมีแต่ ละ
มาดูตัวอยู่
เกมยูดูเกม YouTube รักเธอมี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย พบศัตรูแล้ว
เดินเอาไปละ
มึงเรียกบอกอะไรเนี่ย
มันให้กูสองเม็ดเลย
ซีบีซีอ่ะ
จ๊อบ
ฮะ
กูขอสองเม็ดมันให้กูสองเม็ด หมายถึงเขาให้มึงสองเม็ดไม่ใช่
เอ้า
ช่วยด้วย
เหรอ
สาม
ตายวง
สามเออสาม
ไอ้จอบพี่ตายวง ตายวงใช่
หายพะวง
อืม
I make mistakes,
กูว่ากูได้สวง
but I always
กูว่ากูได้หมวกฟางที่ใหญ่กว่านั้นเลย
รักเธอมีแต่
ทำไม
รู้เวลาขัดผิวเล็กน้อย
รักเธอมีแต่
อย่าขัดหู อย่าขัดหู
เขาก็หลอกเอาขนมสองไง ก็เป็นเด็กหลอกเอาขนม
เออหลอกยังไง
หึ
อ๋อ บอกว่าจะซื้อมาให้
หึ ก็ขอขนมแล้วเจ้าก็บอกว่าเจ้าจะแบ่งแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วก็ให้เจ้าใช่ไหมพอเจ้าได้ขนมมาไม่แบ่งครับ
ที่เราจะ
เฮ้ย ไอ้ของมันแบบขนมใส่กันค่ะ
ขอ ice wall หน่อย
ดูดีๆต่อยกัน
เสียอย่างเดียวโทโทรศัพท์ฉันหายหายจริงด้วยดิ หาแบบหาไม่เจอเลยเพราะมันไม่ได้หายอยู่ที่
ใช่ไหม
อืมหายอยู่สุรินทร์นู่น
ขอ ice wall หน่อย
เรื่องทำไมทำไม ทำหาเรื่อง
ไม่รู้ว่ามันหาย สงสัยก็ต้อง
เราไม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ก็ไม่ใช่โทรศัพท์ โทรศัพท์ตั้งขายเครื่องเก่า
ในสอบบอกว่าสองนาที